สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel เช่นเคยเนาะก็ วันนี้มาพร้อมกับหัวข้อครับคุยกันยาวๆน้องๆน่าจะชอบฟังแบบเราพาคุยอะไรกันยาวๆนะก็เลยจะมาพาคุยยาวๆเรื่องนึงครับซึ่งเอาจริงๆก่อนหน้านี้มันคงจะเล่าได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่ และก็มันคงจะใหม่ไปสำหรับการที่จะต้องมานั่งเล่าหรือว่ามานั่งพูดหาข้อสรุปของ เรื่องนี้นะครับจนปัจจุบันนี้จริงๆตอนนี้เรื่องนี้มันก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปอะไรที่ดีมากพอที่เราจะสรุปได้วันนี้นะพูดจริงๆแต่ก็ เลยอยากเล่าขึ้นมาก่อนให้ฟัง ก็คือเรื่องสถานการณ์ร้านการ์ดในช่วงโควิดนะครับ ซึ่งหรือว่าสถานการณ์ของการ์ดเกมต่างๆในช่วงโควิดที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โควิดที่เรียกว่ามัน ก็แทบจะปกติแล้วแหละเราก็กลับมาใช้ชีวิตกัน หลายๆอย่างแบบ แทบจะปกติกันแล้วนะครับ อ่ะอธิบายก่อนหน้านี้เราก็ใช้ชีวิตกันอยู่อย่างตามปกติแหละนะครับจน เรื่องนี้มันค่อยๆมีข่าวขึ้นมากับเรื่องสถานการณ์โรคระบาดเนี่ยในช่วงประมาณครึ่งหลังของปี 2019 ณ ปัจจุบันนี้ก็ 2023 ก็ประมาณ 4 ปีที่แล้วโดยประมาณ ในครึ่งหลังของ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ย มันก็จะมี ข่าวที่บอกเนี่ยเดี๋ยวมีโรคระบาดใหม่นะซึ่งอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนตอนแรกก็ เรียกบอกว่าต้องพูดอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ จะมีโรคที่ไปๆมาๆอย่างเงี้ย บ่อยมากๆในระดับหนึ่งอยู่แล้วสำหรับบนโลกเรานะต้องพูดอย่างนี้แล้วกันในช่วงนั้น ทีนี้ มันก็จะลากยาวเข้าปี 2020 โดย ในช่วงปี 2020 เนี่ยเราจะเห็นข่าวเนี่ยมันหนักขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆก็จะมีข่าวแบบเข้ามานู่นนี่นั่นเรื่อยๆประเทศนู้นประเทศนี้มีข่าวนี้เรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ย ในช่วงของการระบาดของโรคเนี่ย มันจะเข้าสู่ประมาณเดือนถ้าจำไม่ผิดมันจะเดือนกุมภาเนี่ยในไทยเริ่มมีผลกระทบ อย่างที่เห็นได้ชัดกุมภามีนาประมาณนี้ ซึ่ง อันดับแรกๆเลยเนี่ยเริ่มมีพบแบบผู้ติดเชื้อในไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มาจากต่างประเทศ ก็ตรงเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เริ่มแบบคนเริ่มตกใจแล้วแหละคนเริ่มแบบแพนิคกันแล้ว จน มาถึงในช่วงที่เอาเข้าจริงๆเนี่ยพอมีผู้ติดเชื้อเข้ามาในประเทศเราจริงๆแล้วก็มีค่อนข้างเยอะขึ้นจน สุดท้ายก็จะเป็นการที่แบบว่าโรคอ่ะมันเริ่มระบาดในประเทศไทยจนได้ หนักที่สุดคือเริ่มมีคนเสียชีวิตนะครับในช่วงโควิด นะก็เนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นประมาณนี้ประมาณถ้าจำไม่ผิดจะประมาณปลายปลายกุมภาพันธ์ต้นมีนาอะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามันจะเป็นอีกช้อยนึงที่หลักๆสำคัญตอนนั้นก็คือที่มีงานของฝั่งกีตาร์แม็กจัดในปีนั้นแล้วก็มีการติดนะครับของคนในงานอะไรเงี้ยโอ้โหกักตัวกันวุ่นวายเลยทีเนี้ยพอสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นน่ะสิ่งที่ ตอนนั้นน่ะมันเกิดขึ้นก็คือการที่ ทุกอย่างมันต้องปิดตัวลงเหมือนทุกอย่างมันถูกแบบฟีดเอาไว้ในระดับหนึ่ง ฟีดนี่คือว่าเราไม่สามารถออกจากบ้านได้อะ เราก็ต้องอยู่บ้านกันด้วยแบบ ตอนในสภาวะตอนนั้นนะครับก็คือมีอยู่บ้านออกไปก็แบบไปหาซื้ออะไรแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มแบบเป็นการทำงานประเภทแบบ work from home นะครับก็คือเริ่มทำงานที่บ้านกัน นะโอ้โหธุรกิจอะไรที่เป็นห้างร้านอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ในห้างหรือว่าอยู่อะไรเงี้ยข้างนอกแทบจะโดนปิดทิ้ง ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งนั่นแหละ สถานการณ์เนี่ย มันเลวร้ายถึงขนาด ตรงนั้นนะครับจริงๆมันแทบจะโดนกันทั้งโลกมันต้องบอกว่าแทบจะโดนกันทั้งโลกแหละที่ มีการปิดนู่นปิดนี่อะไรกันอย่างนี้ ทีเนี้ยพอมาพูดถึงสถานการณ์การ์ดเกมในช่วงนั้นเนี่ยเท่าที่จำได้เนี่ย ในช่วงต้นปีอ่ะมันจะมีการแข่งขันใหญ่ของแวนการ์ดอยู่งานหนึ่งซึ่ง มันจะจัดถ้าจำไม่ผิดมันจะจัดอยู่ปลายเดือนมีนามั้งตอนแรกเนี่ยเขาก็จะเลื่อนแต่ด้วยสถานการณ์ที่มันไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยสุดท้ายมันต้องยกเลิกจัดงานแข่งครั้งนั้นไปเลย นะครับพอมันถูกยกเลิกเนี่ย มันก็ดูแล้วแหละว่าสถานการณ์มันย่ำแย่ลงหรืออะไรอย่างนี้แล้ววงการการ์ดตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้าง พอทุกอย่างถูกปิดถูกไปอย่างเงี้ยวงการการ์ดค่อนข้างแย่จัดๆในระดับหนึ่ง นะอันนี้เราจะพูดถึงในส่วนทั้ง เราในพูดถึงในส่วนของฝั่งทางร้านก่อนนะเพราะจริงๆ player อ่ะมีผลกระทบแต่จริงๆ player มีผลกระทบค่อนข้างจะแบบว่าไม่เท่าร้านต้องพูดอย่างนี้แล้วกันฝั่งร้านฝั่งคนขายสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีผลกระทบเยอะนะครับ ในการขายการ์ดเนี่ยอย่าลืมว่าผู้เล่นที่มาเล่นการ์ดอ่ะ มันเป็นผู้เล่นที่เขาเรียกว่าแบบเล่นแบบ paper แล้วส่วนใหญ่คือการ์ดมันจะมี2ประเภทบนโลกนี้มันมีการ์ดแบบดิจิตอลการ์ดแบบ paper ดิจิตอลก็คือเราเล่นผ่านมือถือนะยกตัวอย่างเกมพวก Hearthstone Magic Arena หรือ Vanguard Zero ที่ปิดไปแล้วอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้จะเป็น ดิจิตอลถ้าให้เห็นภาพ แล้วก็แบบ paper ก็คือการ์ดที่เราซื้อกันเป็นชุดๆอย่างเงี้ย ทีเนี้ย ไอ้วงการการ์ดเนี่ยส่วนใหญ่อะ พอมันเป็นแบบ paper อะ คนมันต้องไปนั่งเล่นด้วยกันแล้วพอคนออกจากบ้านไม่ได้หรือว่าคนไปเล่นด้วยกันไม่ได้เพราะว่ากลัวติดโรคเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ค่อนข้างพอสมควรในตอนนั้น แล้วก็พอมันเข้าสู่สภาวะนั้นจริงๆขึ้นมา ที่มีการปิดนู่นปิดนี่จริงๆอันดับแรกร้านการ์ดนี่ก็ถูกปิดไปไอ้ร้านการ์ดที่เป็นยังแบบเป็น stand alone อ่ะเขาถึงจะเปิดกิจการไม่ได้แต่อย่างน้อยเขายังเป็น stand alone เขายังไปยังโอเคยังพอนั่งจัดร้านหรือว่าแบบขายออนไลน์อะไรอย่างบาๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆได้แต่กลับกันกับร้านการ์ดที่ประเภทอยู่ในห้าง อันนี้คือหนักข้อเลยเพราะว่าร้านการ์ดในตัวห้างเองอ่ะ มันถูกเปิด ไม่ได้เลยห้างมันปิด ขึ้นไปจัดของได้ไหมได้แต่ต้องบอกว่าด้วยความที่มันอาศัยอยู่กับในห้างอ่ะ มันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อนข้างไม่สะดวกเอามากๆนะครับและการถามว่าทำไมปิดตอนนั้นคือทั้งรอดเลยก็ จำไม่ได้ถึงเรื่องราวในตอนนั้นสัก 3-4 ปีที่แล้ว โดนรัฐบาลสั่งปิดนะครับก็คือโดนเป็นคำสั่งขึ้นมาว่าต้องปิดอะไรอย่างนี้ ทีเนี้ย ไอพอมันเกิดสถานการณ์ปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมว่าเวลาเราขายของครับเราออเดอร์มันเป็น plan ในการออเดอร์ ซึ่ง plan ในการออเดอร์เนี่ยสมมุติของจะออกเดือน4เดือน1หรือว่าเดือน2หรือว่าเดือน12ของปีที่แล้วอ่ะ มันต้องสั่งของแล้ว และ เอาจริงๆตอนนั้นก็ไม่คิดว่าโลกมันจะไปถึงขนาดนั้นในระยะเวลาที่ 2-3 เดือนข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพออย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เรียกว่าพอมันเข้าช่วงนั้นจริงๆอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยครับแต่ละร้านที่ มี plan ในการสั่งของไปแล้ว เราสั่งของไว้ขายหน้าร้านไง แต่กลับกลายเป็นว่า คนมาร้านไม่ได้ร้านเปิดไม่ได้คนเล่นก็ไปเล่นกันไม่ได้ ค่อนข้างยับเยินครับตอนนั้นต้องพูดตรงๆว่าค่อนข้างยับเยินที่แอตโตทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็โอ้โหเรียกว่าแบกรับกันค่อนข้างเยอะแต่ อันนี้ก็แอบแปลกใจว่ามันก็ยังถูกออกมาเรื่อยๆนะอาจจะเป็น planner ของบริษัทหรืออะไรก็ตามที่มีการถูกออกมาเรื่อยๆซึ่งมันจะมี fact ว่า บางออเดอร์อ่ะมันก็ยกเลิกได้แต่บางออเดอร์เขาก็ไม่ยกเลิก เพราะว่าในช่วงนั้นก็คือค่อนข้างจะลำบากกันหมดนะ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็เลย ลำบาก ร้านค้ามากๆร้านค้าที่หลุดพ้นช่วงนั้นมาได้เนี่ย ค่อนข้างจะ แบบต้องมีทุนในระดับหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นการ์ดอะไรก็ตามอย่างแวนการ์ดเนี่ยที่ของออกค่อนข้างถี่ที่จะเป็นแบบรายเดือนอย่างเงี้ยหรือตัวของMagic ที่แอตโตรู้อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบโอ้โหคนเล่นก็ไปเล่นไม่ได้ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่อยู่ในวงการตอนนั้นต่อแล้วก็ยังเก็บของกันต่อเนี่ยต้องใช้คำว่ารักในการเล่นการ์ดจริงๆ ที่ยังซื้อเก็บกันอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันออกไปเล่นไม่ได้ และสถานการณ์เนี้ยเอาจริงๆมันกินเวลาไปร่วมๆเกือบ2 ปี ใช้คำว่าเกือบนะมันจะมีช่วงที่กลับมาเล่นได้ช่วงนึงแล้วก็กลับกันไปอีกละแล้วก็จะกลับมาเล่นได้รอบนึงคือมันมีสถานการณ์เปิดปิดเปิดปิดอ่ะอย่างเงี้ยเนืองๆในระยะเวลา2ปีที่ผ่านมาถ้าถูกรู้นี่ประมาณ3ปีคร่าวๆโดยประมาณคร่าวๆตั้งแต่มี ข่าวของเรื่องโรคระบาดนะครับ นั่นแหละ มันทำให้ร้านการ์ดแต่ละร้านเนี่ยบางร้านก็ถึงขั้นแบบก็ต้องปิดอะนะ เพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นการขายเรื่องใจรักจริงๆอีเวนท์ทุกอย่างครับไม่ต้องพูดถึงคือมันแทบจะทำอะไร ไม่ได้เลยแน่ๆ ก็มีความพยายามจะใช้ เรียกว่าอะไรเดีย จะใช้เรื่องของเทคโนโลยีมาช่วย แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้เต็ม 100% แล้วมันก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าความ work ของมันอะเท่าที่ควร ก็คือเรื่องของการใช้ Discord หรือว่าการใช้พวกโปรแกรม call ต่างๆในการเล่นการ์ดนะครับถามว่ามันได้ไหมมันได้แต่มันก็ยังไม่เท่า feeling อ่ะมันยังไม่เท่าการ์ดจริงที่เรานั่งแข่ง paper กันขนาดนั้น แล้วก็ต้องยอมรับอันนี้เคยพูดไปนานแล้วแล้วก็พูดเป็น fact เลยว่าการเล่นผ่านพวกเทคโนโลยีออนไลน์เปิดกล้องหรือเปิดอะไรเงี้ย มันโกงง่าย อันนี้ต้องพูดตรงๆว่ามันโกงง่ายและจริงๆและหลายๆครั้งก็มีข่าวโกงแบบหนักๆโผล่ขึ้นมาด้วย อันนี้เราต้องยอมรับเรื่องนี้กันจริงๆว่ามันมีนะเราก็ต้องพูดจริงๆ แต่ว่ามันอย่างว่าครับในช่วงนั้นนะคือด้วยความที่ว่าสภาพมันทำอะไรไม่ได้มันก็เลยเป็นการแก้ขัด แบบแก้ขัดกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยร้านการ์ดก็จะเริ่มแบบทยอยแบบมีแข่งผ่าน Discord แล้วก็ของเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าสะดวกค่อยมารับที่ร้านหรือว่าแข่งรวมๆกันเยอะๆแล้วเขาก็จะ แจกของอะไรอย่างเงี้ยเดือนนึงอาจจะส่งของให้ทีนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนครับพอกลับเข้ามากับคำว่าส่งของถ้าแข่งฟรีอ่ะ และส่งรางวัลไปให้เขาอ่ะสิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะมันก็เป็นต้นทุนนะครับ มันเป็นต้นทุนที่ร้านต้องแบกรับภาระค่าส่งเราไม่ได้บอกว่าร้านทำฟรีหรืออะไรอย่างงี้ ในตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะ สาหัสสากรรจ์ใน ระดับหนึ่งในณช่วงนั้นเลยจริงๆนะเพราะว่าทุกคนแบบโอ้โหร้านการ์ดนี่ต้องมาถึงจะเปิดหน้าร้านไม่ต้องมาดูแลตรงนี้แล้วดูแลตรงนี้เสร็จปุ๊บไม่ว่า มันกลายเป็นว่าตรงนี้อาจจะทำรายได้ให้เขาไม่ได้เยอะมากพออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตัวการ์ดเองแทบก็ยังแทบจะขายได้น้อยลงไปมากๆจน ไม่ต้องพูดถึงนะในช่วงนั้นถ้าการมี accessory ออกนี่คือแทบจะขายกันไม่ได้เลยแหละพูดตรงๆจริงๆสถานการณ์ตรงนั้นนะมันจะแบ่งเป็นอย่างที่เราบอกไว้มันจะแบ่งเป็นคลื่นเป็น wave มันจะแบ่งเป็นประมาณ 2-3 ช่วง ก็พอสถานการณ์ช่วงแรกที่มันถูกสั่งปิดใช่ไหมตรงนั้นนะมันจะปิดอยู่ประมาณ2เดือนหรือ3เดือนเนี่ยจำไม่ได้แล้วมันก็จะถูกกลับมาเปิดใหม่ครั้งหนึ่งที่มันซาลงมานิดนึงทุกอย่างก็จะกลับมาเปิดใหม่นิดนึงเราก็จะเริ่มแบบมาตั้งหลักของขายของขายเขิงอะไรกันได้อีกซึ่งในช่วงนั้นเนี่ย เราก็จะขายเราก็จะกลับมาเฮ้ยโอเคได้นิดหน่อยแต่ต้องเข้าใจนะในช่วงแรกที่มันเปิดได้เนี่ยวัคซีนอะไรมันไม่มีแล้วมันรวมไปถึงเรื่องของความกลัว ที่คนยังกลัวเพราะว่าตอนนั้นต้องบอกว่ามีผู้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับก็ทำให้แบบ วงการการ์ดแม่งก็ยังไม่ได้ดีขึ้นแต่ว่าก็แบบมีเด็กที่อยากได้และโรงเรียนก็ถูกปิดอีกต่างหากมันกลายเป็น work from home อยู่ มันมีคนที่อยากได้แต่มันก็ไม่ไหวอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บมันก็เป็นกราฟขึ้นไปว่าอีกสักพักนึงมันอยู่ได้ประมาณอย่างนั้นน่ะ จนถึงถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำช่วงเวลาผิดขออภัยมันน่าจะแบบกลับมาเปิดได้อะไรประมาณเดือน6หรือเดือน7เนี่ยแหละมันจะอยู่บ้านกันประมาณ 2-3 เดือนตอนนั้นแล้วมันก็จะลากยาวไปจนถึง ในช่วงของปีใหม่ปีหนึ่งสถานการณ์มันเริ่มเลวร้ายขึ้น มันก็จะเริ่มกลับไปปิดกันอีกครั้งนึงละ พอมันเริ่มกลับไปปิดกันอีกครั้งนึงเนี่ย สภาวะมันก็กลับไปเหมือนเดิมแต่ตอนนั้นปิดคือปิดไม่มากปิดแบบห้างอ่ะถูกปิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะลากยาวไปอีกรอบนึงแล้วก็จะกลับมา จนแบบมีวัคซีนเนี่ยมันก็ถึงดีขึ้นเอาจริงๆวงการการ์ดตอนนั้นก็คือมีคนซื้อแล้วก็เริ่มหายไป แล้วก็จะเริ่มมีคนซื้อใหม่คือทีเนี้ยมันเป็นปัญหาอย่างที่เราบอกว่าเรื่องของแผนในการออเดอร์ของอะ เราแผนไม่ถูกเลยว่าจะสั่งของอะไรยังไงเพราะว่าเราจะไปคุยกันมันจะ สั่งยังไงถ้ามันมีเหตุการณ์ต้องมานั่งปิดแล้วคุณจะขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีในตอนนั้นนะโอ้โหเรียกว่าค่อนข้างจะต้องแบบแบกรับในการออเดอร์อะไรกันค่อนข้างหนักตอนนั้นและทีนี้ จนเข้าสู่แบบชุดในช่วงที่มันแบบว่าโอเคทุกอย่างมันค่อนข้างจะเปิดมีวัคซีนอะไรละของก็จะเริ่มแบบปกติขึ้นหมายถึงว่าคนก็จะเริ่มกลับมาเล่นกลับมาอะไรขึ้นแบบเป็นระดับเป็นต้นไป ไอ้ความยากของตรงนั้นน่ะมันคือ ถ้าเราสั่งผิดหรือเราสั่งเยอะเกินมันแทบจะ ขายไม่ได้หรืออะไรเลยน้องๆหลายๆคนอาจจะ ในช่วงนี้นะอาจจะมาหาของเก่าหน่อย ในสัก2 ปีปี2ปีที่แล้วเนี่ยถามว่าทำไมมันไม่มีของเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกครับมันไม่แปลกที่ในของในช่วงปี2ปีนั้นจะมีน้อยมากๆ เพราะว่า มันเป็นในช่วงโควิดและร้านเขาไม่กล้าจะสั่งให้มันพิมพ์ออกมาเยอะหรอก เพราะว่ามันจมแน่ๆมันจมแน่ๆคือมันขายได้ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกับที่ทางร้านเขาต้องการ ในระดับหนึ่งต้องพูดอย่างนี้แล้วกันมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่า มันก็เลยกลายทำให้กลายเป็นว่ามัน พูดยังไงเดี๋ยวมันแบบว่า มันไม่มีของอะ supply มันน้อยมากๆตอนนั้น มันก็แบบหลายๆคนอะและโตทุกวันนี้ที่เฝ้าร้านก็จะเห็นว่าแบบมีน้องๆมาหาดูในเนี้ยคือมันหาไม่ได้มันอยู่ในช่วงปีนั้นพอดี นะครับก็หลังจากนั้นมาสักพักนึงพอมีวัคซีนอะไรทุกอย่างมันก็คลี่คลายนะแล้วมันก็โอเคขึ้นนะครับสำหรับในส่วนของ การเล่นก็เป็นโอเคขึ้นเป็นระดับนะก็เริ่มงานใหญ่งานแข่งใหญ่อะไรเงี้ยก็เริ่มมา run ได้จริงๆมันต้องบอกว่างานแข่งร้าน run ไปก่อนแล้วก็งานแข่งใหญ่เริ่มกลับมา run ได้ที่มีคนเยอะๆพอแบบว่าเรื่องแบบ พอรับแบบสามารถจัดงานที่มีคนเยอะๆได้เขาก็เริ่มรันงานใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยและสถานการณ์คนเล่นก็กลับมาค่อนข้างปกติขึ้นในระดับหนึ่งถามว่า ในช่วงที่ผ่านมาที่เป็นโควิดเนี่ยในช่วงที่เป็นเรื่องของโรคระบาดโควิดเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นกับวงการการ์ดที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปไหมก็ต้องบอกว่า งานที่เกี่ยวกับการที่เกี่ยวกับ hobby ที่เปลี่ยนไปเป็นแทบจะเป็นเทรนด์โลกเลยก็ว่าได้คือคนจะมองเรื่องของ hobby หรือว่าพวก collector hobby อะไรอย่างเงี้ยของสะสมของ เขาเรียกว่าอะไรของค่าเวลาของเล่นของสะสมอะไรอย่างเงี้ย ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่า พอช่วงที่ปิดอ่ะ คนมันไม่ได้ไปไหนอ่ะมันก็เลยแบบพยายามหาสั่งนู่นสั่งนั่นสั่งนี่มาเก็บ แล้วก็การ์ดก็เป็นอีกอันนึงที่มีอานิสงส์ในการ แบบพอคนที่ทำงานเป็นประจำอย่างเงี้ยพอเขาว่างมากขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็เลยมองมาเห็นว่าแบบเฮ้ยการ์ดมันสวยว่ะอะไรเงี้ยแล้วเราก็พอมี เงินแล้วก็อยู่บ้านว่างๆไม่ได้ไปไหนเลยเงี้ยเขาก็เลยสั่ง การ์ดอะไรเงี้ยมากขึ้นหลังก็เลยจะได้เรียกว่า ผู้เล่นและการผู้เล่นหรือว่าคนสะสมใหม่ๆเข้ามาใน วงการเนี้ยค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะครับจะไม่ได้บอกว่ามากนะเรียกใช้คำว่าเพิ่มขึ้นแต่เราไม่รู้ว่า มันจะมี จำนวนเท่าไหร่แต่ที่เห็นคือมันก็คึกคักมากยิ่งขึ้นเพราะว่าจริงๆเมื่อก่อนต้องบอกว่าในช่วงก่อนหน้าที่จะมีโควิดมันก็มีที่เป็นคนมาสะสมอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่อันนี้คือมาเยอะมาเต็มนะครับมันก็เลยทำให้แบบ เป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะ ยังไงเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นจุดเปลี่ยนของวงการการ์ดอีกเช่นกันในหลายๆการ์ดอย่างเงี้ยก็จะมีแบบ คนเก็บเพิ่มคนอะไรเพิ่มก็เยอะนะครับนะหรือว่าคนที่คิดแบบนอตาเจียอย่างเงี้ยตอนเด็กๆเราเคยจับพอโตมาแล้วแล้วแบบ มันยังมีอยู่อ่ะกลับมาเล่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแล้วก็หลายๆคนบางคนก็โหยหาไปเพราะว่าในช่วงที่โดนฟรีซไปช่วงนั้นก็ทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ตัดกลับมาหน่อยตัดกลับมาที่ตัวของแอตโตเองต้องบอกก่อนว่าก่อนเนี้ยถ้าใครเคยติดตามช่องเรามานานกว่านี้นานนานมากๆนานนานกว่าช่วงโควิดจะเห็นว่าช่องเราเคยขาย ก็ขายสินค้าเกี่ยวกับแวนการ์ดนี่แหละขายของพวกตามชุดอะไรต่างๆปกติเนี่ยเอาจริงแอตโตก็เลิกขายไปประมาณชุดแถวนั้นเหมือนกันเพราะว่าแน่นอนครับจมครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะจมนะครับ สั่งมาขายไม่ได้เอาอะไรไปขายตังค์ก็ไม่มีก็ไม่ใช่ <laughs> กูจะดึงดราม่าทำไมเนี่ย นั่นแหละก็จริงๆก็เลยจริงๆเหตุผลในการเลิกขายก็คือเรื่องของ โรคระบาดด้วยนะครับก็เอาตังค์ไปลงทุนจุดอื่นหรือว่าเราไปทำงานอื่นแทนแล้วก็เรื่องของตลาดของมันด้วยในช่วงนั้นนะแล้วจริงๆทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาขายก็มีขายแค่คนรู้จักเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ก็นั่นแหละครับมันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่อง ราวใน3 ปีที่ผ่านมาจริงๆมันดูเหมือน คำพูดอะมันเหมือนนานเอาจริงๆผ่านไปจริงๆมันคือผ่านไปค่อนข้างเร็วนะ เราฟรีซหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างผ่านแล้วฟลุปขึ้นมานะครับ ก็นั่นแหละประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรมาเล่าว่างๆนั่งเล่านั่งเล่าอะไรให้ฟังอีกก็ว่ากันไปนะครับก็ถือว่าแบบตื่นมาแล้วก็คิดเรื่องหัวข้อนี้ได้พอดีแล้วก็ มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันดีกว่าประมาณนี้ครับผมก็ฝากคลิปอื่นๆด้วยครับจะมีอะไรก็จะทยอยลงให้ดูบ้างอะไรบ้างว่ากันไปยังไงก็ไว้เจอกันใน คลิปต่างๆทางช่องเราครับวันนี้สวัสดีครับ